สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีบอกว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบหมายให้กระทรวงพลังงานทบทวนมาตรการลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินเพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนหลังจากได้ดำเนินการมาแล้วในกลุ่มน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลจากสถานการณ์ในปัจจุบันราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้รัฐบาลจึงมีการดำเนินนโยบายเพื่อรับมือราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นรวมถึงบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วในกลุ่มน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินกระทรวงพลังงานได้เสนอแนวทางการปรับลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินสองแนวทางได้แก่ให้การช่วยเหลือสำหรับผู้ประกอบอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยโดยทั้งสองแนวทางนี้จะใช้เงินจากกองทุนน้ำมันเดือนละเก้าสิบห้าล้านและ สี่พัน ล้านบาทตามลำดับจากทั้งสองแนวทางที่เสนอมาพบว่ายังไม่ครอบคลุมเท่าที่ควรเนื่องจากจุดประสงค์คือการลดราคาน้ำมันเบนซินในภาพรวมให้ประชาชนทุกคนได้ประโยชน์อย่างเท่าเทียมกันจึงเกิดเป็นแนวทางเลือกที่สามคือลดราคาเชื้อเพลิงเบนซินทั้งระบบโดยตั้งเป้าว่าลดให้ไม่น้อยกว่าดีเซลแต่ต้องหารือกับกระทรวงการคลังอีกครั้งเพื่อให้ได้ตัวเลขที่ชัดเจนนางรัตเกล้าบอกว่าในส่วนของรายละเอียดจะมีการพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงสร้างของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินรวมถึงกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆโดยทางรัฐบาลจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องค่าการตลาดอย่างเป็นทางการเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการในเรื่องนี้โดยเฉพาะรัฐบาลเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนจากค่าครองชีพในปัจจุบันที่พุ่งสูงขึ้นรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ดำเนินการตามแนวนโยบายเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนทุกกลุ่มโดยนโยบายการลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินถือเป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลต้องการดำเนินการอย่างเร่งด่วนซึ่งคณะกรรมการดังกล่าวจะประชุมนัดแรกในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดว่าจะมีข้อสรุปโดยเร็ว
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ